มันก็มีตะกองบุญตาก็เป็นบุญหูก็เป็นบุญจมูกก็เป็นบุญเมื่อใจไม่ทำบาปกายมันก็ไม่ทำบาปด้วยหรอกเพราะใจมันต้องสั่งใจก็เป็นบุญจิตก็เป็นบุญแล้วมือจะไปทำไงได้หรอมือก็ถ้ามันเป็นเครื่องใช้ของใจเหมือนอย่างคนเป็นอัมพาตแล้วนั่นน่ะเลือดลมมันไม่เดินแล้วมันก็ยกไม่ได้ใจนี่ก็ไม่สบายเลยเคยยกได้ก็ไม่ได้เพราะธรรมะรู้แล้วว่าเรามีใจธรรมะแล้วมันก็ไม่เดือดร้อนอะไรถึงยกไม่ขึ้นเราก็เห็นเป็นอนิจจังความไม่เที่ยงเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้เมื่อจิตเราก็เบิกบานอยู่ใครจะมารู้ก็เราล่ะเรานั่นแหละเป็นผู้รู้เรานั่นแหละเป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบานโลภโกรธลงมันหายไปซะแล้วอย่าให้พูดชั่วก็ไม่ได้อย่าให้กายไปทำชั่วก็ไม่ได้ใจมันไม่ทำเสียอย่างเดียว ช่วยสัตว์ที่มันจะดับในขณะนี้เขามาขายแล้วเขาก็ต้องเข้าหม้อแกงเข้าไปแล้วเราก็เท่ากับว่านักโทษกำลังเขาจะตัดหัวมันอยู่แล้วและเราก็พยายามไปเอาปลาตัวนั้นน่ะมาปล่อยซะมันก็พ้นโทษไม่ถึงกับเขาประหารชีวิตมันได้เราก็คงจะได้รับผลดีบ้างเหมือนกันอานิสงส์ของเราที่ปล่อยปลาอย่างนี้จึงยังเรียกว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเราอุทิศบุญกุศลให้หมดด้วยกันเนี่ย นี่มันถึงจะแน่ ของดีมันอยู่ในตัวเรานี่มันมีอยู่แล้วไม่โลภก็มีไม่โกรธก็มีไม่รักก็มีไม่ชังก็มีธรรมะมันอยู่เฉยๆจึงเรียกว่าสงบพวกเราไม่อยู่นี่นะความสงบดีอย่างอะไรกิเลสตัณหามันมีที่ไหนถ้ามันมีขึ้นมาเราก็รู้เพราะเรารับศีลไว้แล้ว มันก็รู้แล้วเราก็ยับยั้งสวดมนต์ภาวนาให้มากขึ้นกิเลสตัณหามันก็ดับไป จึงเรียกว่าคนผู้ชายก็เรียกบาสกผู้หญิงก็เรียกบาสิกาเนี่ยเป็นผู้เป็นนักบวช บาสกก็มีศีลห้ามีศีลแปดงั้นเราก็ทำไว้ในกายในใจแล้วเราก็จะมีความสุขกายสุขใจของเรา ใครจะมารู้อะไรของเราได้ล่ะใครก็ไม่รู้ของเราได้หรอกเราก็รู้ของเราเองปัจจตังรู้เฉพาะตน เราก็เห็นเฉพาะตน นั่งสมาธิเนี่ยเป็นของดี คนไม่นั่งสมาธิมันไม่รู้หรอก ไม่รู้ความเป็นจริงได้หรอก แล้วเขามาแย่ให้มันโกรธ มันก็จะโกรธง่ายขึ้นมา เพราะไม่ได้ฝึกสมาธิ สมาธินี่มันตัวเฉยได้ เมื่อเขาจะทำให้เราโกรธ มันก็เฉยได้ มันก็ได้มาจากอดทนนั่นแหละ เบกขาเนี่ย เมื่อเราทำสมาธิมามากมากหนักเข้าหนักเข้าก็อดทนได้แต่พอเราฝึกสมาธิไว้ ปัญญาก็เกิด เพราะมันอดทนได้ มันก็รู้จักว่าไอ้นี่ไม่ใช่ตัวตนของเรา เราก็ทนได้ แล้วก็สมาธิมันก็เฉยได้ แต่ถ้าไม่มีสมาธิมันเฉยไม่ได้ เพราะเหมือนไม้ขีดกับหัวไม้ขีดกับข้างไม้ขีด มันกระทบลงก็แฟดเลยแหละ ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่หัดสมาธิและสติสัมปชัญญะมันรู้ไม่ทัน
ขอให้รักษาศีลไว้เถอะรักษาศีลห้าไว้เหมาะกับคนของพวกญาติโยมพวกศีลแปดเนี่ยเป็นศีลที่ออกจากโลกเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลสเราแม้ถึงเราจะมาอยู่กันด้วยกันอยู่ในศาลาโรงธรรมเป็นชายเป็นหญิงก็ตามก็ไม่ได้นึกอะไรกันเลยนั่นแหละธรรมะของพระอริยเจ้าก็เป็นแบบชนิดนี้แหละอยู่กันได้กิเลสตัณหาไม่มีถือว่าเรามารักษาศีลข้อห้ามอพรหมจริยาเวรมณีเราซึ่งเว้นกามคุณด้วยกันทั้งหมดแล้วทีนี้เมื่อจะถึงแดนของพระอรหันต์แล้วชายก็ไม่มีหญิงก็ไม่มีและนั่นคือพระอรหันต์อยู่ไม่ไกลอยู่ที่ตัวเราขอให้เราตั้งใจไว้ให้มากเถอะมันจะได้ไม่ตายแล้วไม่ตายอีกนะเราจะได้ไปสู่แดนของพระอริยเจ้า
ระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระธรรมเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระสงฆ์เจ้าอยู่ที่ใจ จิตใจไม่ต้องคิดนึกอย่างอื่น ให้อยู่กับองค์พระสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรง ดำรงสติให้มั่น ทำใจให้เบิกบาน เมื่อใจนี้มีสมาธิแล้ว ไม่เคยรู้ก็จะรู้ ไม่เคยเห็นก็จะเห็นขึ้น เห็นก็ไม่ว่า ไม่เห็นก็ไม่ว่า รู้ก็ไม่ว่า ไม่รู้ก็ไม่ว่า ทำใจเป็นกลาง พุทลมหายใจเข้ากำหนดรู้ โธในลมหายใจออกกำหนดรู้ ทำความรู้อยู่ทุกขณะ เกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยชาติที่เรามาเจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเป็นบุญของเรานี่เรามาเจริญพระไตรปิฎกให้รุ่งเรืองสุขใสขึ้นพระไตรปิฎกของเราจะได้งดงามพระไตรปิฎกก็หูตาจมูกลิ้นกายใจนี่แหละพอฌานสมาบัติมันเกิดขึ้นแล้วจึงจะรู้ว่าโอ้พระไตรปิฎกอยู่ที่นี่เองเราหูตาไม่บอดจิตใจไม่ไปบ้านี่พระไตรปิฎกของเราสมบูรณ์ไม่วิบัติ พระไตรปิฎกวิบัติยังไงล่ะตาบอดหูหนวกจิตใจบายบานั่นแหละของเรานี่สมบูรณ์ดีเราก็พยายามทำให้สติสมัญญะมีดีขึ้นทำเหอะทำความรู้ตัวไปเถอะเป็นบุญเป็นกุศลเราจะทำงานทางบ้านเรือนเราก็ทำสติสัมปชัญญะความรู้ตัวฝึกหัดไปนี่แหละจึงเรียกว่าคนไม่ประมาท
เราก็ทานอาหารเพื่ออยู่ไปวันวันหนึ่งก็เราปฏิบัติธรรมะนี่แหละเราก็ปฏิบัติเพื่ออยู่กับองค์ธรรมไปวันวันหนึ่งเหมือนกันแล้วพอรู้ธรรมะเห็นธรรมะแล้วคำสอนของพระองค์พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ก็รักษาเราที่ก่อนๆเราก็ต้องรักษาธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ก่อนหนักเข้าหนักเข้าก็พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เกิดที่กายใจของเราพระธรรมคำสั่งสอนก็รักษาเรานี่ ท่านพยายามเถอะมือพยายามให้มากขึ้นแล้วมนุษย์เห็นมนุษย์ก็รักเทวดาเห็นเทวดาก็รักพระธรรมคำสั่งสอนก็รักผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติก็รักพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์อย่างนี้แหละทำให้เป็นอย่างนี้ขึ้นมา
ที่ฝึกสมาธิเนี่ยเราจะอายุยืนถ้าเราอยู่เป็นเทพนะจะอายุยืนเป็นโกดโกดที่เชื่อกันบ้างก็มีที่ไม่เชื่อก็มีไอ้ที่เขาปฏิบัตินี้เขาก็ต้องเชื่อนี่ของว่ามนุษย์เราแตกดับไปเป็นเทวดาเนี่ยเราไปเป็นเทวดามีวิมาน9โยชน์10โยชน์100โยชน์แล้วทีนี้มีอายุยืนกันเป็นโกดโกดแล้วพวกที่มนุษย์ไปเป็นเทวดาเนี่ยตลอดกระทั่งขี้เยี่ยวก็ไม่มี แล้วบางคนก็ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วเราจะไปบอกให้เขาเชื่อมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยแล้วถึงเรื่องว่าผู้นิพพานแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีกที่เขาได้จริงๆเขาก็คุยกันได้เขาก็เชื่อกันว่าธรรมะของพระองค์เป็นอย่างนั้นแต่พวกที่ยังไม่รู้ไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่เชื่อก็มันเรื่องของเขาอีกก็เลยเราก็ไม่สนกับเขาสึกแล้วกันเราสนแต่ที่พวกนักปฏิบัติด้วยกันนี่
ความไม่แก่ความไม่เจ็บไม่ตายเนี่ยพระองค์เท่านั้นที่ท่านรู้ขึ้นมาองค์เดียวแล้วทีนี้ท่านสั่งสอนให้รู้ตามเหตุตามพระองค์ความแท้จริงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเห็นคนแก่แล้วก็ไม่ได้พิจารณาตัวเองเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ไม่ได้นึกเลยว่าเราก็จะต้องแก่ไปเห็นคนเจ็บโอ้เราก็จะต้องเจ็บเหมือนอย่างผู้นี้ เห็นคนตายเราก็จะต้องตายอย่างผู้นี้ไม่ได้พิจารณาอย่างนี้ถ้ารู้ความจริงแล้วว่าเราทำกรรมฐานแล้วถ้าเราแตกดับครั้งนี้เราจะมีที่อยู่ที่อาศัยถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเทวดาเสียเดี๋ยวนี้ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเรื่องตายจะหวั่นไหวหรือเรารู้ว่าเปรตก็ดับสัตว์เดรัจฉานก็ดับนรกก็ดับและมนุษย์ก็ดับเราไม่เกิดในภูมินี้เราไม่เกิดรู้เราว่าเราปฏิสนธิพวกญาติโยมคงจะไม่หวั่นไหวเรื่องในการตาย